7 8 9 10 11 12 6 คู่พอดีเดี๋ยวพยายามทำให้ลงวิ่ง6คู่ก่อนให้เหลือ6 คันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่เป็นไร
<laughs> อย่าหมุนดู
อ่ะ ไม่เป็นไร เวฟ ได้ครับ เอ็มได้ถ้าจะแบก
รุ่นนี้เป็นการแข่งขันนะครับระยะชัก57นะครับ นี่นะครับ สุดยอดกับมหาฝนนะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับการแข่งขันรถนะครับ
เดี๋ยว5 6เอ็มเล็กลงไหม7 8เอ็มเล็กลงได้ไหมให้เบรกไหมต้องเครื่องเดียวกับเวฟ125ได้นะโอเคนับไปเลยลืมเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ฉะนั้นจะแบ่งกลุ่มเป็น กลุ่มละ15 16กลุ่มละ4มีอยู่กลุ่มหนึ่ง3 คันไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งให้ติดทีละกลุ่ม แล้วเอาตัวแทนแต่ละกลุ่ม มาอีกทีหนึ่งนะทีละกลุ่มทีละกลุ่มใจเย็น14ไม่ปล่อยสี่ปล่อยทีละคู่ ไม่ปล่อยสี่ แม่หมายเลขตัวตั้ง
ก็มีการจับฉลากด้วยนะครับนี่ให้เป็น
แม่ หนึ่งไม่ใช่1 4 2 4 3 4 4 4อะไรนะเอาไม่เออถูกแล้วบาย เลขที่ไม่ออกอ่ะ
ตอนนี้เป็นการจับฉลากแล้วก็นะครับติดหมายเลข